กราบสวัสดีกันด้วยครับเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ วันนี้ อย่าลืมนะกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมเมื่อวาน กุนสาขึ้นมาแล้วแม่งก็ยังจะแบบถดถอย กลับลงมาเท่าเดิมอีก <laughs> ขอภาวนาแล้วกันว่าวันนี้อย่าให้แม่งลดลงไปมากกว่านี้แล้วกันครับ พร้อมแล้วไปรับชมกันดีกว่าครับผมกับการตีตุ่นงบ400วันนี้ลุยกันเลยครับ อย่าลืมนะผมสำหรับใครเนี่ยผ่านเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกัน มาวันนี้เปิดเลย 1.5 โอ้เรียกว่า วันนี้ safe safe หน่อยแล้วกันเพื่อจะแบบไม่ให้มัน ก้าวร้าวจนเกินไป <laughs> ถ้ารอบนี้ไม่ขึ้นอีกคงต้อง ลาไว้ก่อนเลย ก็คงจะแบบโอ้เจ้า ตก2วันเลยเหรออะไรประมาณนั้นโอเคครับ คือผมก็จะพยายามใจเย็นนะโอเคครับสวยครับ22คือค่อยๆไปแล้วกันครับ จงตั้งสติก่อนสตาร์ทก่อนตีทุกไม้ ผมบอกแล้วว่าเกมนี้คาดเดาอะไรกับมันไม่ได้ อยู่กับแบบ step ของเราเลยว่าถ้ามาคือมาถ้ามาคือมาเลยถ้ามาคือต้องทุกคนต้องรีบตีเลยฮะ เพราะ นี่ ถ้าเล่นห้องรวมนะผมบอกเทคอย่างเดียวเลย คือถ้ามีคนตีระเบิด ปั๊ม ช่วงนั้นแหละท่านผู้ชมต้องตามอย่างรวดเร็ว ต้องหาตัวใหญ่แล้วตามอย่างรวดเร็วนะ เนี่ยตอนนี้ยังไม่มีใครตีระเบิดเลยเห็นปะ เห็นปะ เพราะว่าตุนน่ะ มันจะมาเป็นช่วงๆของมันน่ะเข้าใจปะ ไอ้ที่ผมให้โถมอ่ะเพราะอะไรเหรอเพราะ ก็น่าจะรู้อยู่ว่าถ้าโถมไปแล้ว มันไม่ใช่ช่วงของมันมันก็จะไม่มาไม่ว่าจะอัดไปเท่าไหร่มันก็จะไม่มา ที่ให้ตอดเพราะอะไรฮะเพราะถ้า เวลามันมาปุ๊บใช่ปะเราก็ได้ไปแต่ว่าแบบไม่เจ็บตัวไม่เจ็บตัวแบบคือไม่เจ็บมาก แถมแบบมาอีกอ่ะเห็นปะ ไงนี่คือความคิดของผมโอเคปะ หลายคนก็อาจจะมองแบบหลายแบบหลายตีการตีแบบหลายอย่างดูเนี่ย ดูฮะ จัดปุยนี่ไงล่ะ25ถามจริงขึ้น 2.5 เลยแล้วกันครับขอนะครับ มาโอ้โห สถานการณ์แย่ท่านผู้ชม โอ้โหเหลือ70แล้วเพื่อน สักตัวไหม โอ้โหเหลือ30สุดท้ายครับ โอ้20กบกูหน้าแล้วคืนมาอีกคืนมาใจเย็นใจเย็น ใจเย็นมา40คิดว่าผมทำได้ปะ ดูทรงก็คือน่าจะหมดครับเอามาก่อนเอามาก่อนเอามาอีกตัวเอามาอีกตัว ที่กูน่าจอด โอ้โหผมบอกแล้วดูแล้วดูนี่ระเบิดกันทุกคน ระเบิดกันทุกคนมาดิมาดิ เอามาอีกที โอ้ โอ้ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ผมบอกแล้วเป็นไง เชี่ยแล้วกูเหลือ20กูเหลือ25เมื่อกี้ โหไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะมา คิดคือแบบหมดวันนี้หมดจริง โอ้โหแม่งมาเฉย โอ้โห ตัวฟักมาแล้วแบบมากันทั้งห้องเลยอ่ะเป็นไงผมบอกเลยว่าแม่งมาเป็นช่วง สำหรับวันนี้เอากันไปแต่เพียงเท่านี้จบกันไปแต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบพระคุณที่รับชมกันด้วยนะอย่าลืมไปเข้ากลุ่มกันแล้วกันครับ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.